สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้า จ้า
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณป้า ท่านหนึ่งท่านนี้อยู่แถวไหนเรียกบ้านอะไรเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่า นามทางการน้ำพลเวศหนองจำปาแต่คุ้มโนนฝรั่ง
กลุ่มนนฝรั่ง
จ้ะคุ้มโนนฝรั่ง
ก็คือเราเข้าทางใหม่ก่อเนาะ
จ้ะเขาทางไมโคร
วิ่งตรงมาริวๆมา
จ้ะ
เลยบ้านใหม่ก่อสุดเลยวัดมาปุ๊บตรงมาอีกเนาะก่อนจะเข้า
จ้ะ เลยวัดไมโคร1 กิโล
เนาะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าโนนมันเทศใช่ไหม
เขาเรียกดอนบ้านดอนมันตรงนั้น
ดูขอโทษทีบ้านดอนมัน
บ้านดอนมัน
อยู่ระหว่างดอนมันกับใหม่ก่อ
จ้ะไมโคร
มันก็อยู่ข้างทางครับนี่ครับ
อยู่ทาง
นี่ทางที่จากอันนี้ใหม่ก่อไอ้วัด วัดใหม่ก่อก็มาอันนี้ก็จะไปทางชุบบ้านถนนทัว
อันนี้ผูบ้านดอนมันถนนทัว
ตอนมันปุ๊บก็จะไปถนนทัวครับตอนนี้ก็เป็นโรงงาน
จ้ะ
ขายส่ง
ขายตรงจ้ะขายตรงขายปลีก
ขายปีก็ได้ แต่ราคาเท่ากันถ้าใครมาซื้อก็นี่
จ้ะ
เนาะ
ราคาปลีก
ทีนี้เอาลองถามป้ามีจักแบบรูปหลักของ
เดี๋ยวฉันจะเอาแบบมาให้ดูด้วย
เด๋ยวเอาเท่านี้พี่ก่อนก็ได้ป้า
ฉันนำเลยีเตรียม เออ
อันนี้แบบนี้อันนี้เป็นกลมๆ
แบบต่อแบบต่อ
แบบเขาเรียกแบบต่อเนาะ
จ้ะแบบต่อมาต่อ
เป็นเขียวๆป้าทาสีเองใช่ไหมเนี่ย
ก็ท่าเองเบิ่งอะไรเบิ่งนี่
ดูอะ เดิน มือติด <laughs> ของแท้ครับ
ลุยงานลุยงานทุกอย่างเลย
ผมมาหาซื้อแบบ กันเองนะครับผมจะไปไว้กระสวนสักชุดสองชุดครับ
เออ จ้ะ
ราคาตอนนี้
อันนี้แบบต่อ
ถ้ามาซื้ออันนี้ชุดอันนี้อันนึง
ตอนนี้ เริ่มต้นจาก700 บาท
700 บาทอันนู้นมีอันไอ้อะไรกลมๆไอ้ที่นั่งกลมๆเดี๋ยวไปดูครับเดินตามมาแล้วครับ
จ้ะ ที่นั่งมาขึ้น
อันนี้ ทั้งลูกหลานเนาะก็ทำเป็นไอ้หล่อครับอันนี้หล่ออยู่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับป้าเราไปดูตรงนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ อันนู้นก็เป็นแบบเหลี่ยมก็มีเนาะป้าเนาะ
จ้ะแบบเหลี่ยมแบบมาหินคัด มาหินคัด
อันนี้ก็เห็นครับ
แบบสีพิงแบบ
ปกติมีขาประจำไม่ส่งก็ต่างจังหวัดมีใช่ไหม
จ้ะมี
มีขาประจำไม่ส่งต่างจังหวัด
ขาประจำ
เขาก็ไปขายต่อได้กำไรบ้างนิดหน่อย
จ้ะ เขาก็เป็นร้านวัสดุเขาก็ไปขายต่อ
อ๋อ เขามารับเลยว่าหรือเองไม่ส่งเขาครับเนี่ย
ส่วนมากจะหกล้อไปส่งค่ะ
อ๋อเรามีถนนเขาหล่ออ๋อมีถนนเขาหล่อ
จ้ะ
ก็เป็นแหล่งผลิต
จ้ะ
ต้นทางขายปีขายส่งแต่ราคาเดียวกัน
ต้นทางต้นทาง ขาย
สมมติว่าเขา
ไปส่งก็อีกราคาหนึ่งบวกค่าน้ำมัน
ไป บวกค่าน้ำมัน
จ้ะบวกค่าขนส่ง
100 อ๋อนิดหน่อยครับ
สมมติว่าไปส่งอย่างนี้เขาเอารถหนึ่งเนาะ รถหนึ่งบางครั้งก็45
เอาตัวนี้
ชุด สี่
45 ชุด
จ้ะรถหกล้อใส่ได้45
อ๋อรถพวกหลอกครับนู่นมันใหญ่
หกล้อสี่
45 ชุด
ก็จะส่งไปประมาณ
บวกค่าน้ำมันดา
บวกค่าน้ำมันก็600 700ประมาณนี้เพราะว่าเองก็
600 700
มันก็หลายอย่างเนาะต้นทุน
แต่ทำเอาเองก็ได้เท่าไหร่600เลย
600 700ประมาณเริ่มต้นจาก700 600นี่แหละจ้ะ
600 700นะครับมาคุยป้า
อันนี้จ้ะ
ผมก็คุย
อืม
เล่นคุยหัวครับเลย
อืม
ตกหลุมรักเลยซื้อ 2 ชุด
อืม
อันนี้ป้านั่งท้าเองครับนี่มือยังเปื้อนอยู่เลยผมก็มานั่งคุยครับนี่
ทาเอง
นี่ครับ
ทาเองอันนั้นโมนี่ลูกชาย
อันนี้ทาสีไหมครับป้า
ทาสีนั่นน่ะฉันจะทาอันตรงนั้น แต่พอที่เขียนเป็นรูปหลักของเขาเรียกว่าแตงโมนั่นนี่
แตงโมครับแตงโม
คือลูกชาย
ใช่
จ้ะลูกชายเขาเขียน
ลืมถามป้าชื่ออะไร ป้าชื่ออะไร
ชื่ อจริงนี่
ชื่อลิงก็ได้ครับ
ชื่อเล่นกันนิดหน่อยเขาเรียกกันนิดหน่อยเออนิดหน่อยจ้ะนิดหน่อยเขาก็เรียกกันนิดหน่อยเขาก็เรียกกัน
ป้านิดหน่อย นิดหน่อย อะไรป้านิดดีกว่าเนาะง่ายๆ
เออ
อันนี้ก็ทาสีก็สวยครับ มันอยู่ทนไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ทุน
ทนเนี่ย
ถ้าไม่ยายไม่ไรนะทุน
อ๋ออันนี้ใส่ลิกไหม
มันไม่ใช่ไม่ใส่ดอกจ้ะ
อันนี้ไม่ได้ใส่ลิกแต่แน่นหนา
แต่เขามีบล็อกทำมาเนี่ยนะอยู่
นะครับอันนี้ก็ดูสีสันครับเต็มนะครับ แตงโมแตงไทยอะไรสตรอเบอรี่เนาะ
อันนั้นสตรอเบอรี่
ป้าก็นั่งทาเองเมื่อกี้นั่ง
จ้ะทาเอง ทาเองไปงานไป
แล้วไอ้ลายหนึ่งครับป้าไปพาไปดูไม่นึงไอ้ ลิ้มเดียมนี่แล้วครับ ป้าเป็นลิ้มเดียมในชุดยังไงครับป้า
อันนั้น มันแพงอยู่ถ้ามีที่นั่งพิง มีที่นั่งพิงนั่นเขาเริ่มต้นจะขายกระบาทละ2,000ขึ้นไปอะ
อันนู้นเป็นเหลี่ยมใช่ไหม
จ้ะ
2,000
อันนั้นเป็นมาหัวโลนไม่มีที่พิงน่ะมันจะ1,200ขึ้นไปแล้วก็800อันน่ะ
อ๋อไอ้สี่เหลี่ยมแต่ว่าเอานั่งแบบนี้
จ้ะ จ้ะ
1,200
1,200อันนั้น 1,200
อ๋อไปดูใกล้ๆแม่พอดกันก็ได้ป้าดูดีครับอันนี้ก็ พร้อมจะส่งแต่ไอ้ขาก็ปกติอันนี้ทาไหมครับป้า
อันนั้นอันนี้เขาไว้คัด เนี่ยนะก็จะทาตัวนั้นสีขาวสีขาวตามพื้นมัน จ้ะถ้าเขาผอมทรงเขาจะทาสีขาวพื้นนั้นอันนี้
อ๋อทาสีขาว
จ้ะทาสีขาว
อันนี้เป็นหินคัดแล้วก็มีเก้าอี้ตัวนี้ 4ตัวเนาะ
จ้ะสีตัวจ้ะ
ก็นั่งได้แบบเบียดเบียดกับ8คน
เออ
หรืออย่างสบายๆก็ 4คนเนาะ
แปดคน แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เบียดเบียดกันก็แปดคนนะ
แบบเบียดตูด
แปดคน
ปกติก็นั่งสบายแล้วก็4คน
จ้ะ
อันนี้พันเท่าไหรครับอ่ะ
อันนี้เริ่มต้นจากขายกระบาทนะ1,200 1,300เนี่ยฉันขาย
ขายกันบ้าง 1,300 อันนี้ก็ไปส่งนาใช่ไหมแถวๆนี้ส่งเนาะ
ถ้าฉันขาย จ้ะส่งประมาณนี้มีส่ง
แถวโนนสูงมันเองก็ส่งนะครับ
ส่ง
ไกลๆก็เสียบวก
ตัวข้างมันไปเยอะที่ไหน
ค่า นี่ก็
นู่นอันนู่นมันจะเป็นหมาสีทา
ไหนนะ
เอมาปูนทาสีนะอันนั้น
อันนี้เนาะ
คนละอย่างจากหินคัด
อันนี้ไม่ต้องทานี่ครับป้า
ทานนะจ๊ะ
อ๋อทาอ๋อนี่ เป็นต้นแบบแล้วก็มาทำต้นแบบนี้
อันไหนจ้ะ เอ๊ะมันมีทาสีวางอยู่ตรงไหนเหลือจากตัวเด่น
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เนี่ยขายกันทาสียังไม่ขั้นได้ทานี่ <laughs> คนไปกำลังทำเริ่มทำเดี๋ยวก็จะลงเกี่ยวเขาเก็บเกี่ยวเขาอีกแก
ขนไป เนาะ ครับ
จ้ะ
ไม่เป็นไรป้าเอาลอง
จ้ะตอนน่ะ
ป้าลองบอก ป้านิดเนาะบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับจะเผื่อใครมาติดต่อ ของป้านิด
084
084ครับ
960
960
4928
4928
จ้ะ
ป้านิดเนาะ
จ้ะ
อันนี้เป็นโรงงาน เครือญาติก็มาช่วยกันทำ
ช่วยกันเป็นน้องเป็นพี่ทำกันเป็น
เนาะ พี่น้องทำก็เองเนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็ได้กำไรนิดหน่อยเนาะ
กำไรนิดๆหน่อยๆจ้ะ
ส่วนคนรับไปก็อาจจะได้กำไรอีกนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวนี้ปูนแพง
ก็ มันเป็นงานแบบนี้นะกำไรมันน้อย <laughs> ปูนมันแพง
ขึ้นทุกวัน
มันขึ้นทุกวันน้ำมันขึ้นมันก็บอกขึ้นมาเรื่อย
เนาะ สนใจก็มาซื้อมาหากันนะครับ
<laughs> สนใจก็มาซื้อมาหา
แต่ พี่น้องมันเองอันนี้เป็นแหล่งผลิตแหล่งส่ง
แรงเลยเลยจ้ะ แรงตรง
เนาะแหล่งส่งครับอันนี้ก็
แรงตรง
ว่างๆมา เข้ามาทางบ้านอะไรไม่กอเข้ามาอยู่ขวาเข้ามาปุ๊บเลยบัด
บันไม้ก็
ไม่กอมาสักโลนึงอยู่ขวามือนะ
จ้ะอยู่ขวามือ
ก็ ตะโกนถามได้
เลยวัดไม้ก็มา1 โลแหละลักกิโลมันอยู่ตรงไหนไม่จำ
ครับอยู่ทางขวามือดาดโล่งๆครับ
เลยมาโลนึง
ครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลดีๆเผื่อใครอยากจะไปวางกันสวนไปวางไว้ก็ หน้าบ้าน
คนไหนใจบุญถวายวัดก็ได้เนาะ
เออใช่ใช่ช่วงนี้
ถวายโรงเรียนก็ได้
ใช่ใช่โรงเรียนเนาะ
<laughs> จ้ะ
มันก็ไม่ค้าราคาไม่แพงเท่าไหร่เริ่มต้น 700แบบราคาแบบถูกสุดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอเคครับมาซื้อมาสนใจกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณป้านิดข้อมูลดีๆครับเผื่อพี่น้องเองอยากได้ไปไว้กับบ้านไปสวนไปทำบุญก็ได้
นี่ก็
ชื่อร้านชื่อร้าน
ขาย
ชื่อร้านอะไรป่ะไม่มีชื่อร้าน
มีชื่อร้านเขาลูกสาวก็จะปักหมุดไว้ในโบชัว
ชื่อร้านอะไร เนี่ย
จ้ะ
ท่านนุ่นรู้ไหมตะโกนถามได้ไหม
นะ
ท่านนุ่นรู้ไหม
รู้อะไรนะ
ชื่อร้าน
ร้าน
รู้ชื่อร้านชื่อคำล้นชื่อร้านคำ
ไม่ร้านชื่อคำลน
จ้ะคำ
ชื่อร้านคำลน
ร้านคำล้นมีโบชัวไปทั่วก็จะดังอยู่ภายนอก
ไม่ชื่อร้านนี่เต็มว่าคำลนมาหินอ่อนเนี่ยใช่ไหม
จ้ะคำล้นไม้หินอ่อน
หินอ่อนหรือหินคัด
หินอ่อนหินขัดนี่แหละ
เนี่ยคำลนมาหินอ่อน
โต๊ะสีจ้ะฉันจะมีโบชัวที่ไว้
มีไหมไม่มี
นี่โบชัวนี่เดี๋ยว
โอเค เอาไม่เป็นไรก็มาก็อยู่แถวๆเลยวัดใหม่ก่อมาสักโลนึงก็อยู่ขวามือครับวันนี้ก็ขอบคุณครับขอเบอร์อีกที
จ้ะ <laughs> 084 960
084 960
4928
4928ขอบคุณดีๆครับตอนนี้ขอบคุณครับ
จ้ะ
เดี๋ยวนะคะ